ขอแนะนำน้องเอสนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเอ๊ะจบปริญญาโทที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ
เอจบจบโทที่ แอล ไอ เอ็ม ครับ College อ่าที่นิวยอร์กไหมฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงมั่ง
ครับก็สนุกดีครับแล้วมันส่วนใหญ่จะเรียนเรียนผ่านซูมทั้งหมดก็ไม่ทั้งไม่ทั้งหมดแบบครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก็คือซูมเลยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เรียนที่มหาลัยครับสนุกดีเจอเพื่อนแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำต่างหากแยกข้างนอกเช่นแบบมีโปรเจกต์ได้รู้จักคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แบบไหนบ้างคะ
แล้วแล้ว อืม อืม
โปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำงานกับบริษัทใหญ่ๆของที่นิวยอร์กเลยพวกบริษัทแฟชั่นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนเข้าไปทำแล้วก็ทำพวก marketing อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ประสบการณ์ได้ connection แล้วก็ได้เพื่อนเพิ่ม
การเรียนที่นี่แตกต่างกับการเรียนที่เมืองไทยยังไงบ้างคะ
ประมาณนั้น แตกต่างก็คือแตกต่างเยอะนะสำหรับเอสนะก็คือที่นี่จะเป็นแบบว่าเขาจะค่อนข้างที่จะแบบปล่อยให้นักเรียนมีความคิดของตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เอ่อเขาจะเราจะมีสิทธิ์ในการเสนอความคิดเห็นตลอดเวลาแล้วไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็เอ่อ
นะฮะ อืม
มันฟรีเราสามารถเลือก schedule ในการเรียนเองเราสามารถเลือกวิชาที่เราอยากเข้าเองแบบเลือกอาจารย์ได้เองแล้วก็เลือกเอ่อเวลาเข้าเวลาออกงานก็จะเยอะหน่อยการบ้านเยอะเยอะจริงอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าเหมือนแบบตื่นมาก็คือต้อง
อืม อ๋อ
assignment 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 เขาจะมีแอปพลิเคชันของสำหรับนักเรียนให้แยกต่างหากในแต่ละมหาลัยแล้วทุกๆทุกๆวันทุกๆเช้าเขาจะมีการ submit อ่า assignment อืมแล้วก็จะมีเอ่อการประเมินคะแนนให้เราเห็นได้เลย ก็ใช้เวลาอ่านหนังสือเยอะ แต่อย่างสำหรับเอสเอสเป็นคนทำค่อนข้างเร็ว ก็
อืม
พอได้ assignment เสร็จปุ๊บก็จะพยายามเคลียร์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 แล้วก็ submit เลยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จประมาณนั้นเอา
มีอะไรจะฝาก
แล้ว
อืมประมาณนั้น
ฝากถึงน้องๆที่ที่สนใจอยากจะมาเรียนต่อที่อเมริกาบ้างไหม
อ่าฮะใช่ใช่เขาต้องเตรียมตัว
น้องๆหรอ
ยังไงจะมาเซอร์ไพรส์อะไรที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ โอเค ถ้าสมมติน้องๆที่อยากมาเรียนต่อต่างประเทศใช่ไหม ก็อย่างแรกเลยก็เตรียมใจ เตรียมใจก่อนถ้าเรามามาคนเดียวเพราะว่าอ่าวัฒนธรรม
<laughs>
culture หรือเพื่อนที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่ไทยอืมแต่สนุกกว่าสนุกกว่าที่ไทยเยอะ แต่ถ้าอยู่ไปเดี๋ยวก็คง pick up เองก็สนุกดี แล้วก็เอ่อมันมีอะไรให้ทำเยอะอะในแต่ละวันอะกิจกรรมเยอะนู่นนี่นั่นอยากให้น้องมากันเยอะ
ก็ขอบคุณน้องเอสมากนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับน้องๆพวกเราอย่างก็
ๆโอเคครับ
ขอบคุณ
เซอร์
good night ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ